คุณเชื่อเรื่องนางไม้ตะเคียนหรือเปล่า มีหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนา มีป่าตะเคียนเก่าแก่ ที่ชาวบ้านเล่าลือกันว่ามีผีนางไม้สถิตอยู่ แต่ไม่ว่าใครก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่ง จนกระทั่งมีชายคนหนึ่งชื่อจัน เป็นคนขี้เหล้าไม่เชื่อเรื่องผี วันหนึ่งเขาเมาแล้ว เดินผ่านป่านั้น และพูดจาลบหลู่เสียงดัง จันหัวเราะลั่น พร้อมตะโกนว่ามีผีจริงก็ออกมาให้กูเห็นสิวะ เขาปัสสาวะลงโคนต้นตะเคียนใหญ่ เสียงลมพัดวูบวาบเหมือนต้นไม้คราง เสียงหัวเราะเมามายค่อยๆถูกแทนด้วยความเย็นยะเยือกที่โอบรอบ ทันใดนั้น เงาของหญิงสาวร่างสูงโปร่ง ผมยาวดำสนิท ปลิวไหวทั้งที่ไม่มีลม ใบหน้าซีดเผือด ดวงตากลมโบ ปรากฏออกมาจากลำต้น จันเบิกตากว้าง หายเมาทันที หญิงผีเดินเข้าหา เขาได้กลิ่นเหม็นสาบคลุ้งรอบตัว เสียงกระซิบเบาๆ ก้องอยู่ในหู เจ้ากล้าลบหลู่ที่อยู่ของข้า มือผีที่ซีดเย็น แตะไหล่จันทำให้ร่างเขาสั่นสะท้าน เหงื่อไหลท่วม ทั้งที่อากาศหนาวเย็น เสียงกรีดร้องของจันดังก้องป่าก่อนร่าง เขาถูกลากหายไปในเงามืด ต้นตะเคียนไหว แรงราวกับมีชีวิต เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบเพียงรอยเล็บลึกที่โคนต้นไม้ และขวดเหล้าที่แตกกระจาย ไม่มีใครเจอจันอีกเลย ชาวบ้านต่างร่ำลือว่า ผีนางไม้ยังคงเฝ้าป่าตะเคียนนั้นอยู่ หากใครกล้าลบหลู่ชะตาก็จะเป็นเหมือนจันหายไปไม่มีวันกลับ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าสุดหลอน กดติดตามไว้ แล้วเจอกันในเรื่องถัดไป